ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงแอป Yopik นะครับYopik คืออะไรนะครับ Yopik ก็ ถ้าเทียบง่ายๆนะครับถ้า เพื่อนๆก็น่าจะ รู้จักกันดีนะครับก็คืออย่างแอปของ Lazada Shopee อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าความพิเศษของYopik นะครับก็คือเราสามารถที่จะสร้างรายได้นะครับ จากแอปนะครับโดยที่ เรานะครับสมัครเป็น Youpiker นะครับ Youpiker ก็คือ สามารถที่จะนำสินค้าในแอปนี้นะครับ ไปขายนะครับวิธีการขายก็มีหลากหลายนะครับเช่น เราอาจจะแชร์ไปหน้าเพจหน้า Facebook ของเรานะครับหรือว่า จะ แนะนำให้เพื่อนมาโหลดแอปนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนสมัครเป็น Youpiker นะครับเหมือนเรานะครับเราก็จะ ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับเราก็จะเห็นนะครับอย่างสินค้าตัวนี้นะครับว่า ราคา499 บาทนะครับถ้าสมมุติว่าเราซื้อเองนะครับเราก็จะได้เงินคืนมา122 บาทนะครับ ถ้าสมมติว่าเราแชร์นะครับเราไปขายนะครับ มีคนซื้อนะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น122 บาทเหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับขั้นตอนการทำงานของ แอปนี้นะครับแต่ว่าคือเราจะเห็นยอดเงินค่าคอมมิชชั่น ของสินค้าแต่ละรายการเนี่ยก็ต่อเมื่อเราสมัครเป็น Youpiker เท่านั้นนะครับ แล้ว Youpiker สมัครยังไงนะครับ ให้เรา คลิกตรงเมนูด้านล่างนะครับคำว่า Youpiker นะครับแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่า เลื่อนลงมานะครับว่ามันก็จะมีสินค้า เขาเรียกสินค้าเป็นของ Youpik Choice นะครับ เราก็เลือกเลยนะครับว่าเราอยากจะซื้อแบบไหนชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับอย่างตัวนี้นะครับก็จะ999 บาทนะครับ ก็จะมีหลากหลายราคาอยู่นะครับก็ลองเลือกดูนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับเราก็ซื้อนะครับพอเราซื้อเราชำระเงินเสร็จนะครับ เราก็จะได้เป็น Youpiker นะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับการสร้างรายได้นะครับหลังจากนั้นเราก็ ถ้าสมมุติว่าเราเป็น Youpiker เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกสินค้านะครับ ที่เราอยากจะขายนะครับอย่างสมมุตินาฬิกายี่ห้อนี้นะครับ เนี่ยครับพอเราคลิกเข้ามานะครับเราก็จะเห็นนะครับถ้าเราซื้อเราก็จะได้เงินคืน244 บาทนะครับ ถ้าเราแชร์นี่ก็คือหมายถึงว่าเราแชร์ไปที่ Facebook หรือว่าในกลุ่มอะไรพวกนี้นะครับถ้ามีคนคลิกลิงก์เรานะครับซื้อสินค้านะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ แอป Yopik นะครับแอป Yopik นี่เป็นแอปอยู่ในเครือของ Lazada นะครับ ถ้าท่านลองดูนะครับว่า ลองดูข้อมูลของแอปนะครับก็คือ นั่นแหละครับ ในเครือเดียวกันนะครับแล้วก็ลองสังเกตดูนะครับสินค้านะครับจะส่วนใหญ่นะครับจะดึงมาจากแอป Lazada แทบจะทั้งหมดนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะลองขายสินค้ากับ Yopik นะครับ ก็ลองโหลดแอป ไปเล่นดูนะครับอาจจะยังไม่ต้องสมัครเป็น Youpiker ก็ได้นะครับ ลองเล่นดูว่าโอเคไหมนะครับเราชอบหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมก็คิดว่าถ้าใครว่างๆนะครับก็ ผมว่าทำได้นะครับไม่เสียหายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ